สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี พิเศษ ทุกคนครับ ผมลงคลิปบาคาร่าสิบไม้ให้ทุกคนดูรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง บางคนก็บอกว่าโหดเกิน บางคนก็บอกว่ามันไม่ให้สักไม้เลย นั่นแหละครับ เงื่อนไขมันอยู่ที่เขา แต่เงื่อนไขครั้งแรกมันอยู่ที่เรา แล้ววันนี้ ผมก็มีพระเอก ที่ถูกฉายในหนังขายยาจนได้ แต่ก่อนนะครับ ตัวเองน่ะเป็นพระเอกบ่อยมาก หมดปีแล้วปีเล่า ฉายแต่เรื่องเก่าๆ แล้วก็เครียดเสียใจ พอเข้ามาติดตามช่องผม ก็ทำตามที่ผมบอกเลิกมาได้ สามถึงสี่ เดือน แล้วก็พอมีเงินขึ้นมาหน่อย แล้วทีนี้ล่ะครับ ตัวเองไปทำงานก็เจอเพื่อนๆ เขาเล่นบาคาร่า ทางเก่าที่มันเคยไป โบนัสมันเคยได้ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง หวนกลับไปเล่นใหม่ ทุกคนครับ เงินของตัวเองมีอยู่ หมื่นสี่ เติมเข้าไปเล่น ได้บ้าง เสียบ้าง สนุกกับมันมาก ได้กำไร แต่ก็ไม่ถอน แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่ง อย่างที่ผมบอกจริงๆ หัวร้อน ลงอะไรก็ไม่ถูก ผิดตลอด แล้วก็หมดเงินใน user เครียดเสียใจ ทีนี้แหละครับ รถของตัวเองจะต่อประกันชั้นหนึ่ง อ่ะผมรวมพรบภาษีให้ด้วยก็ประมาณ สองหมื่น กว่า ไปบอกกับเมียนะครับ ว่ารถจะต่อประกันแล้วออกอุบายอย่างดี แล้วเมียก็ไปกดเงินสดมาให้ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาท ผมถามทุกคนหน่อย ทุกคนจะเอาเงิน สองหมื่น กว่าบาทไปเล่นพนันไหม บางคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟ ถ้าผมติดพนันหนักๆก็ไม่แน่ บางคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟ ให้แฟนผมจัดการดีกว่า ผมไม่ไว้ใจตัวเอง นั่นแหละครับ มันมีหลากหลายวิธีที่อยู่ในความคิดของเรา แต่สำหรับไอ้น้องคนนี้ ได้เอาเงินที่มีให้มา สองหมื่นห้าพัน กว่าบาท ไปเข้าตู้ แล้วก็โอนไปเล่นกับเว็บพนัน โดยมีความคิดว่า จะตามทุนที่เองเสียไปกลับคืนมาเล่นอย่างมีสติ ตอนนั้นก็เล่นแบบระวังระวังนะครับ ทีนี้เหมือนตัวเองจะดวงดีนะครับตามที่เล่าให้ผมฟังลงไม้ละพันห้าหรือสองพันถูกนะครับ แล้วได้กำไรที่เสียไปในครั้งก่อนประมาณหมื่นกว่าบาทกลับมาแล้วนะ แต่ยอดมันไม่สวย แล้วก็ไม่ถอนนะครับ เล่นมาเรื่อยๆ ทีนี้แหละครับมันมีช่วงหนึ่ง ที่ปิงปองนะครับก็คือน้ำเงินยาวเลย แล้วไอ้น้องมันแทงสามไม้ถูกทั้งสามไม้โอ้โหดีใจมาก ทีนี้แหละครับแล้วไอ้น้อง ได้ทำการแจ้งถอนนะครับในจำนวนเงิน สี่หมื่น บาทนะครับผม ผ่านไปห้านาทีเงินเข้านะครับ โหดีใจมากนะครับ ได้ทั้งทุนที่เองเสียไปกลับคืนมา แล้วเงินที่เมียให้มาก็ได้กลับคืนมาหมดโอ้โหคุณภาพชีวิตดีมากในตอนนั้น แล้วยังมีเงินค้างใน user เว็บพนันอีกประมาณ สองพัน กว่าบาท เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเหลือเกิน ผมเคยบอกทุกคนเสมอว่าคนเล่นพนัน ถ้าได้แล้วก็ต้อง อยากได้อีกครับพี่ออฟถูกต้อง พอตกตอนเย็น ก็เล่นอีกนะครับ เงินยังมีใน user เนี่ยตั้ง สองพัน กลัวอะไร เล่นไปเล่นมา โดนมันกินบ้าง ได้กำไรบ้างแต่โดยรวมตอนเย็นเนี่ยแข็งมาก มันป๊อกบ่อยมาก แพ้มันอยู่เรื่อย แล้วก็หมดเงินไป แล้วก็คิดว่าเอ๊ะ ไพ่มันก็สวยนี่ ไอห้องที่เราเล่นน่ะ มันเป็นห้องแข็งแล้วห้องอื่นเนี่ย มังกรเฉยเลย เรายังไม่ได้เล่นเลยห้องเนี้ย เอานิดเอาหน่อยนะ สักพันสองพัน ตอนนั้นตัวเองมีเงินในบัญชีสี่หมื่นกว่าบาทนะ ไม่คิดเลย โอนไปสองสามพัน ไปเล่นห้องอื่น ไพ่ที่เคยปิงปอง พอลงไปปุ๊บมันตัดเฉยเลย แล้วก็หมดเงินที่โอนไปอีก เริ่มคิดแล้ว เอ๊ะ เราก็เหมือนจะแทงถูก แต่ทำไมมันถึงดวงไม่ดีวะ ไพ่เราเจ็ดแต้มมันป๊อกแปด ตอนที่เราลงโบนัส มันก็เหมือนจะได้ แต่ว่ามันห่างกันสามแต้มโมโหนะครับ อยากได้โบนัส ก็โอนเข้าไปใหม่ เหมือนเดิมนะครับ มันกิน อย่างเช่นแทงห้าไม้มันให้ถูกไม้หนึ่ง โมโหมาก ไม่ยอม แล้วก็ได้โอนเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนยอดเงินในบัญชีเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นบาท เครียดมากครับ โมโหมาก คิดอะไรไม่ออก มันไม่โชคดีเหมือนครั้งก่อนแล้วลงไม้ละพันก็เสียสองพันก็เสีย ทีนี้ล่ะครับ ไม่ยอม ก็ได้โอนเงินหนึ่งหมื่นบาทก้อนสุดท้าย เพื่อไปสู้กับมันนะครับ ทีนี้ก็มีอยู่ห้องหนึ่งนะครับ น้องเห็นว่าน้ำเงินยาวมากตอนนั้นตัวเองอ่ะหัวร้อนแล้วอยากได้ไว ก็เลยตัดสินใจ ลงน้ำเงินหนึ่งหมื่นบาท ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ทุกคนครับ น้องน่ะ ได้เก้าสองตัวครับป๊อกแปดแล้ว เตรียมจะดีใจแล้วนะครับ เพราะว่าไพ่ของมันน่ะเอ็ด คิดว่าอะไรไม่มาแน่อย่างน้อยต้องได้กินแน่ ปรากฏว่าเจ็ดวิ่งเข้าแปดชนนะครับ น้องก็โมโหนะครับแต่มันเสมอ แล้วน้องก็ได้เงินคืนกลับมา ปรากฏว่าไพ่ในตานั้นน่ะ มันปิงปองอีก น้องก็เลยได้ย้ำไปอีก หนึ่งหมื่นบาทเหมือนเดิม ไม่แบ่งไว้เลยไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ไพ่ของน้อง ทุกคนดูดีๆนะครับ หกห้าเจ็ด นี่คือแปดหลังแล้วนะครับ แล้วคุณดูไพ่ของเขาสิครับ คล้ายกับน้องเลย ห้าหก แปด เหมือนกันแต่มันเฉือนกินแต้มหนึ่ง โอ้โหน้องโมโหมาก แล้วก็ได้เข้าไปในไลน์นะครับ เข้าไปคุยกับแอดมินถามแอดมินว่าทำไมไพ่ของผมเนี่ย บทจะได้กินแต่ก็ชน ผมได้แปดหลัง เขาได้เก้าหลัง เงินของผมไม่เหลือแล้ว หมดแล้ว ไพ่มันแข็งมาก ล็อกกินอย่างเดียว อะไรประมาณนั้นแหละ ส่วนคำตอบที่น้องได้รับก็คือลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ การพนันมีได้มีเสีย แนะนำให้ลูกค้าหยุดเล่นก่อน วันต่อมาค่อยเริ่มใหม่ หรือไม่ทางเรามีเกมแนะนำให้ลูกค้าเล่น เห็นไหมครับ นี่คือคำพูดที่น้องคนนี้ได้ยินจนชินหูหรือชินตา เหมือนกับพวกเราทุกคนหรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ก็ไม่ต้องโอนเงินไปหาเขา หรืออยากให้ตัวเองมีเงินในบัญชี ถ้าเพื่อนจะโอนให้บอกมาเลยนะครับ ถ้ามึงโอนให้กู กูไม่มีคืนมึงแน่นอน อีกสิบปีค่อยเอา ถ้าเพื่อนมันได้ยินแบบนี้แล้ว ยังไงมันก็ไม่โอนนะครับ วัดใจกันไปเลย แล้วผมเองก็ได้ให้คำแนะนำกับน้องนะครับ ให้สู้ต่อไป ความจริงมันก็คือความจริงนะครับ ไปสารภาพบาปกับเมียเอาแล้วกัน จะโดนอะไรก็โดนนะครับ เพราะมันหมดไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ฝากทุกคนนะครับ ถ้าใครยังไม่เลิกเล่นวงเล็บบาคาร่า คุณอาจจะเจอเหมือนน้องผู้ชายคนนี้ก็ได้นะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ